ที่เบอร์อะไรเบอร์เก้า
อ๋อนี่แปดแล้ว
ได้
ได้หมดได้หมดได้หมด
ก็แข่งเจอหมดที่ในกลุ่ม
อ๋อเหรอ
ผมที่คนที่กลุ่มเอหรือ
จับทางบอลยากเลย
ถ้าเป็นลงบิงเกอร์นี่เขาต้องสั่งรถลงมาหรือว่า
อุ้ย
เอาไปเก็บบ้านพี่
สามสิบค่ะ
เบสมึงมึงตัดบ้างก็ได้เฮ้ย
พี่สั่งตามตรงเบอร์พี่อย่างเดียวเลย
มันไม่เหมือนปีแล้วยิงตั้มตั้มกับใครได้สองคนใครเบสกับใครได้อีกคนนึงไอ้ใหญ่ๆอ่ะ
ปิงปอง
เออ
ห้าสิบค่ะ ห้าห้า
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
เอาเบส
ดูท้ายเบสดูท้ายเบสโอเคไหมโอเค หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ